ต่อจากตอนนั้นจะเป็นไง ตอนนี้ก็มืดเหมือนตอนที่น้องหมาเราได้ตายไป ทำไงดีล่ะ ก็หิมะมันหนาจะตาย ทุกคนคือหิมะหนาเวอร์ อะไรเนี่ย โคตรหนา เข้าบ้านไม่ได้ หลับก่อนดีกว่า ไม่เคยฝันดีขนาดนี้มาก่อนเลย แล้วที่ถือเทียนนอนด้วยนะเนี่ยเหรอ เสียงอะไร คนหน้าอยากฆ่า อยากฆ่าฉันนัก อย่ามาเข้า ฉันรู้แกจะทำอะไร แกจะเข้าบ้านฉันสินะ บ่มีวันดอก มันตุยแล้ว เฮ้ย เราลืมบินมาอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย ใสเหมือนยาสีฟันเราเลยอะ เฮ้ย เหมือนในการ์ตูนตัวนั้นเลยอะ ที่เขาพูดว่าใสเหมือนยาสีฟัน ใสแวววับ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บ เป็นน้ำแข็งที่ใหญ่มาก เดินไปทางไหนก็มีแต่น้ำแข็งอะ ถ้าเราสร้างบ้านในน้ำแข็งนี่นะจะเป็นไง มันก็ไม่รอดอยู่ดีอะเนาะ มันก็เป็นน้ำแข็ง โอ้ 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 ลื่น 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 ฉันจะสาบานว่าจะดู ถ้ามีหมาตัวต่อไป ฉันจะดูแลให้มันอย่างกับเทพบุตรบนฟ้า งั้นฉันต้องขอโทษด้วยนะน้องหมา เห็นหลังคาบ้านตัวเองแล้วทุกข์ใจ ไม่เป็นไร เอาล่ะ เห็นอย่างนี้แล้วเราจะสร้างห้องน้ำดีกว่า ห้องน้ำต่อไปตรงนี้ไหม ไม่เอา เอาตรงนี้ค่ะ ต่อตรงนี้ จึ๊บๆ ตรงนั้นจะเป็นห้องน้ำ โอ้ หนาเกิน ต่อออกมาเป็นดินไหม ไม้บล็อกนี้ จึ๊บๆ โอเค อะไร ทำไม ถามว่าทำไมมันหนาจังเลยวะ หิมะเนี่ย ตก ตก ตกหนักนะ ว่าไหม เสร็จแล้วห้องน้ำ เข้าไปดูซิ เนี่ยห้องน้ำฟรีสไตล์ เจ๊บๆ นี่คือห้องน้ำของเรานะ อันนี้ก็ถังน้ำนะคะ ถังน้ำก็แบบ ให้ตักน้ำดูวิวได้ นี่โถส้วมน้ำ โอเคนะคะ นี่อ่างอาบน้ำ สบาย เสร็จแล้ว ทำไงต่อเนี่ย จึ๊บ นี่ มันต้องอย่างนี้แหละนะ เราสร้างตู้ปลาไว้บนหัวที่นอนทุกคนรู้ไหม แต่ต้าน นี่คือตู้ปลาของเรา นี่เป็นไง เป็นไง มีน้องปลาด้วยนะ นี่ว่ายน้ำชนกันด้วย ห้องน้ำแล้วก็เสร็จแล้วนะ นี่ออกไปนะคะ ปึ๊บ คือ อย่างที่พูดไปเนาะนี่คือหมู่บ้านของเราแล้วหมู่บ้านเราก็จมไปกับทะเลตรงนี้เนาะ มันเคยมีอยู่แล้วคนหลายตัวนะมันก็เดินมาแล้วก็ทำให้หมู่บ้านเราหายไป มันมาบุกหมู่บ้านเราขโมยของไปหมดแล้ว คิดถึงเจ้าหมาของฉันจังเลย อันนี้บ้านของใครนะ ป้าแต๋วใช่